คุณหมออ๋องครับ รองประธานสภา คุณหมออ๋องเนี่ยเคยโพสต์รูปของเบียร์นะครับ แล้วก็โดนปรับไป 50,000 เคยโพสต์ใน X นะครับ บอกว่าประเทศนี้เนี่ยปิดสนามบินปรับ 20,000 โพสต์กระป๋องเบียร์ปรับ 50,000 ครับ มาเลยครับพ่อใหญ่อดิศร พ่อใหญ่บอกว่า ปรับคือโทษทางอาญา ปรับเพราะโฆษณาเบียร์นั้น 50,000 ยึดสนามบิน นอนค้างคืน ปรับแค่ 20,000 ก็พอแล้ว หากใช้สมองตรองสักนิด ไม่ควรทำผิดนะน้องแก้ว มีสติเตือนตน อย่านอกแนว อยู่ในแถวมีสง่าน่าชื่นชม 18 มกราคม พุทธศักราช 2567 พ่อใหญ่ก็ได้โพสต์ไว้ใน X ครับ ก็เอาเป็นว่าวิวาทะเนอะหลังจากที่ทางพ่อใหญ่อดิศรเนี่ยโพสต์ไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มีหลากหลายคอมเมนต์นะครับ ออกมาคอมเมนต์ต่างๆนานาบอกว่าไม่เคยคิดนะว่าจะเห็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาปกป้องพันธมิตรที่ไล่พรรคเพื่อไทยอีกทีนึง